จากวันนั้นถึงวันนี้ความสำเร็จไม่มีคำว่าง่าย จากสทสู่สทถึงผมจะเป็นครูที่ไม่พร้อม แต่ผมก็พร้อมที่จะเป็นครู นับจากวันที่อินทนูประดับอยู่บนบ่า จิตวิญญาณความเป็นครูได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมพัฒนาศักยภาพตนเอง และพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีที่ใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนผ่านการทดลอง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ตลอดระยะเวลา หก ปี ผมเชื่อเสมอว่าการเป็นครูที่ดี สอนดี และการเป็นนักเรียนที่ดี เรียนดี เมื่อสองสิ่งนี้มาเจอกัน จะทำให้บรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีความสุขครับ